สวัสดีคนวันอังคารจ้า วันอังคารดวงรายสัปดาห์ 9 ถึง 16 เดือนกรกฎาคม 2568 ดวงจะเป็นอย่างไรหยิบไพ่3ใบมาแล้วได้นักรบได้นักสู้สำเร็จสมหวังดังใจ แล้วก็ได้รับชัยชนะ สัญลักษณ์ของคนวันอังคารส่วนใหญ่ชนะส่วนใหญ่สำเร็จ 6ไม้เท้าเป็นไพ่แม่ทัพรบทัพจับศึกชัยชนะกลับมาคนสรรเสริญแซ่ซอง สัญลักษณ์ของผู้หญิงปราบสิงโตเอาชนะปัญหาเอาชนะอุปสรรคชนะศัตรูหมู่มาร อัศวินดาบสู้ตายไม่กลัวเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรใดๆก็ตามแต่เกิดขึ้นสถานการณ์คลี่คลายเราคือคนคุมเกมเราคือคนที่ถือไพ่เหนือกว่าการงานมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าได้แสดงฝีมือแล้วพิสูจน์ผลงานจนเป็นที่ยอมรับดังนั้นความหมายดีมากสิ่งสำคัญจะบอกตรงๆมีอยู่2เรื่อง ไม่เข้าถ้ำเสือไม่ได้ลูกเสือ เราต้องไม่กลัวเราต้องมั่นใจในตัวเองเราต้องใจดีสู้เสือมันได้อยู่แล้วมันสำเร็จอยู่แล้วที่เหลือคือใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถใช้เวลาเป็นบททดสอบใช้กำลังกายกำลังใจเพราะฉะนั้นงานเติบโตก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแสดงฝีมือโชว์ศักยภาพได้รับการยอมรับแน่นอนอย่างที่สองอันนี้ต้องเตือนอัศวินดาบเป็นไพ่คนบ้า <laughs> ใจร้อน ใจร้อนวู่วาม ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเอาชนะเป็นเรื่องที่ดีแต่เราต้องไม่มุทะลุวู่วามและใจร้อนดังนั้นช่วงนี้นะใจเย็นๆแล้วจะเป็นประโยชน์กับตัวเราผู้หญิงปราบสิงโตด้วยมือเปล่าหกไม้เท้าดีมากๆธุรกิจกิจการก็เหมือนกัน อย่าเพิ่งไปย่อท้อถือคติว่าหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนรสชาติเหมือนเดิมบริการดีเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมมันก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเราเสมอต้นเสมอปลายไม่ใช่แค่ธุรกิจร้านอาหารแต่ทุกๆธุรกิจขอให้คงเครดิตความดีงามของตัวเองไว้ในระยะยาวจะส่งผลสำเร็จค่ะ เรื่องของความรักคนโสดมีประเด็น คนโสดมีประเด็นหมายถึงอะไร คนโสดมีประเด็นก็คือมีคนคุยเก่าๆเพิ่งเลิกกันไปเพิ่งจบกันไปเพิ่งโสดมาหมาดๆอาจารย์ว่าเหมือนมีการปรับความเข้าใจ เหมือนมีการพูดคุยคนโสดเนี่ยจะมีคนเก่าๆกลับมาแน่นอน 100% เอาไม่เอาไม่รู้คุยกันดูก่อนอย่างที่สองจะมีในเรื่องของ คนเข้ามารีบ รีบคบเธอนะใจร้อนแย่แล้ว อาจารย์ก็จะบอกตรงๆอ่ะหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนถ้ามึงรีบมึงไปก่อนเลยค่ะกูไม่รีบบอกมันไปอย่างนี้เลยนะบอกมันไปแบบนี้เลยนะส่วนอีกเรื่องนึงสำหรับคนมีคู่ความหมายส่วนใหญ่เนี่ยไพ่มันเป็นอะไรที่ต้องบอกตรงๆว่าสถานการณ์ตอนเนี้ย มันต้องใจเย็นๆถ้าใจเย็นๆก็จะเป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่เธอจะมาถือดาบพุ่งใส่กันมันไม่มีประโยชน์อะไรใดๆกับใครเพราะฉะนั้นตั้งใจตั้งสติส่วนสัปดาห์ที่แล้วหรือไม่วันสองวันนี้เพิ่งมีปัญหากันไปค่ะแม่มีโอกาสได้คุยมีโอกาสได้เคลียร์มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไปไหนกันไม่รอดหรอกค่ะยังวนเวียนวงเวียนกำเกวียนกงเกวียนกันอยู่อย่างนี้แค่บางทีมันใจร้อนไปหน่อยมันใช้อารมณ์มากไปหน่อยตั้งสติดีๆคนหนึ่งใจดีคนหนึ่งใจเย็นแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับทั้งคู่อาจารย์จะพูดตรงๆว่า บางทีอ่ะคู่ของเราอาจจะไม่ชอบให้เราพูดแรงๆชอบความอ่อนโยนชอบความอ่อนหวานถ้ามันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นเราก็ต้องใจเย็นใจเย็นแล้วจะเป็นประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการเงินก่อนที่จะไปพูดถึงการเงินอาจารย์ขอฝากตรงนี้ก่อนในเมื่อมันเป็นสัญลักษณ์ของตัวเราที่ชนะที่สำเร็จแต่คนวันอังคารยังเป็นนักรบยังเป็นคนที่ใจร้อนอาจารย์ว่านี่ค่ะควรบูชาควรพกติดตัวไว้รักกันสามัคคีกันความรักใครมีปัญหาคู่รักไหนมีปัญหาบูชาแล้วดีกอดกันนะรักกันนะอย่าเอาชนะกันเลยหรือช่วงนี้ใครมีศัตรูหรือเราอยากเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรคนที่คิดไม่ดีกลับมาคิดดีกับตัวเรานี่บูชาแล้วดีใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดีมากมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายป้องกันคุณไสยสะท้อนสิ่งไม่ดีชุดนี้239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางใครอยากได้แคปหน้าจอแล้วพิมพ์มาบอกอาจารย์ว่าสนใจบูชาพญานาคพร้อมจัดส่งให้ทุกวันค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะสำหรับการเงินดีไหมดี มันมีเรื่องของการได้เงินเพิ่มหรือปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่างปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ มีเกณฑ์ได้เงินเป็นก้อนแต่ถามว่าได้มาง่ายๆไหมไพ่แบบนี้ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายแต่เราทำได้ทำสำเร็จทำสำเร็จได้เงินก้อนสำเร็จค่ะอีกประเด็นหนึ่งหมายถึงการพูดคุยการเจรจาเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินเราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในการเจรจาแล้วใครที่ลูกค้าลูกหาหรือลูกหนี้ติดหนี้เราอยู่หรือลูกค้าไม่เอาเงินมาจ่ายสักทีมีเกณฑ์จะได้พูดคุยปรับความเข้าใจมีเกณฑ์จะได้เงินคืนบางคนได้โชคได้ลาภจากสัตว์สี่เท้า สัตว์สี่เท้านะให้โชคให้ลาภอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการเดินทางก็ลองดูเลขทะเบียนรถนะคะเลขทะเบียนรถอาจจะให้โชคให้ลาภช่วงนี้อย่าหยุดนิ่งอย่าอยู่เฉยๆเพราะว่าต้องเดินทางถึงจะได้เงินต้องไม่หยุดนิ่งต้องไม่อยู่กับที่เงินถึงจะเข้าถ้านั่งรอนอนรอเงินรอโชคลาภจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นช่วงนี้หาอะไรทำไปนั่นไปนี่แล้วมันจะมีเงินเข้ามาตลอดตลอดอันนี้คือสิ่งที่บอกให้เป็นเคล็ดลับสุขภาพระวังเรื่องจุกเสียดแน่นหน้าอกหัวใจ ระวังเรื่องของกระดูกสันหลังนะมันจะเจ็บจะปวดนิดนึงจะยอกจะเคล็ดต้องระวังให้ดีขอพรพระแม่อุมาเทวีหรือเจ้าพ่อเสือช่วงนี้ใครที่มีศัตรูนะนอกเหนือจากการบูชาพญานาคเนี่ยเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรแล้วเนี่ยอาจารย์แนะนำให้หารูปเสือหรือรูปสิงโตมาตั้งไว้บนโต๊ะทำงานหรือเอามาตั้งไว้หน้าบ้านเป็นการดูดกลืนสิ่งไม่ดีนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook นะคะส้มมะพยากรณ์ส่วนใครอยากแก้เคล็ดเสริมดวงเรื่องของการทำบุญช่วงนี้ อาจารย์จะบอกบุญเรื่องของ เด็กกำพร้าอาจารย์จะทำบุญกับเด็กกำพร้าเป็นประจำทุกเดือนใครอยากสมทบทุนก็ร่วมได้หรือใครอยากทำบุญกับน้องหมาน้องแมวจรจัดหรือใครอยากไถ่ชีวิตโคกระบือก็ตามสะดวกค่ะส่งกำลังใจให้พิมพ์สาธุ8668เลขเด่นเลขมงคล8668ขอบคุณค่ะ